เปิดขุมทรัพย์พันล้าน ดาริล ยัง สามีซาร่า กินข้าวแดงแทนวิวาห์หรู ล่าสุดวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ในรายการชื่อดัง ได้มีการรายงานข่าวดังกล่าวในรายการ โดยบอยบอกว่า ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น รู้อยู่แล้วว่ามีเชือกไปผูกพัน วันนั้นได้ถามทางซาร่าจดทะเบียนกับเขา แต่งงานกับเขาเช็คดีหรือยัง ทางซาร่าก็บอกว่ารู้เหมือนกันว่าเขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว แต่ที่ผ่านมาคบกันประมาณหนึ่งปี การใช้ชีวิตปกตินะ ไม่ได้หลบหนีอะไร เข้าออกประเทศก็ปกติ ไม่ได้มีท่าทีที่เป็นผู้ต้องหาเลย ก็เลยเชื่อใจเต็มอก แค่ถูกกล่าวหาเท่านั้น เขาก็โทรมาชวนไปงานแต่ง จากนั้นก็ทราบว่ายกเลิกงานแต่ง และสามีของเขาก็จดทะเบียน แล้วก็ถูกจับกุมที่สนามบินภูเก็ต เรื่องที่โดนความขอไม่เล่า ติดต่อซาร่าไม่ได้ ฉันสงสารซาร่านะ เป็นผู้หญิงที่ต้องใช้คำว่าอาภัพรักจริงๆ ก่อนหน้านี้พ่อของลูกทั้งสองคนก็ไม่ได้แต่งงาน พอจะแต่งงานก็สวัสดีปีใหม่ ก็ถามตรงๆว่าท้องหรือเปล่า เขาก็หัวเราะ และบอกไม่แปลกที่จะถาม เขาบอกหนูไม่ได้ท้อง แต่ผู้ชายคนนี้รักเธอ ถ้าซาร่าให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี รู้ว่าแฟนตัวเองเป็นผู้ต้องหาจะพามาออกสื่อไหม บอกตรงๆว่าเธอบริสุทธิ์มากๆ นี่คืออีกหนึ่งบทเรียน ซาร่าบอกกับพี่บอยวันนั้นว่า บทเรียนกับผู้ชายทั้งหมดสอนจริงๆ ขอเริ่มต้นกับผู้ชายคนนี้ เขาบอกว่าหนูมั่นใจว่าเขาไม่เกี่ยวข้องจริงๆ ถ้าเขามีความผิดจะออกสื่อให้สัมภาษณ์ไหม ผู้ชายให้สัมภาษณ์คู่นะ พอออกสื่อไปวันนั้น อีกวันเป็นเรื่องเลย ดูความเดียงสาของผู้หญิงคนหนึ่ง ซาร่าพูดชัดเจน อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เกิด เป็นรักเอยของผู้หญิงคนหนึ่ง สิ่งที่วันนี้พี่บอยกังวลที่สุดคือชีวิต คือซาร่าเป็นยังไง เครียด ร้องไห้ อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ซาร่าบอกพี่บอยในวันนั้นคือ ถ้าการแต่งงานครั้งนี้ไปไม่สวย ซาร่าจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด ลูกทั้งสองจะดูแลให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่ไม่ผิดพลาด สถานะแต่งงานในโลกออนไลน์เอาออกไปแล้ว กระบวนการวันนี้ที่จับกุมได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะซาร่าสนับสนุนข้อมูลด้วย ผู้จัดการส่วนตัวของซาร่าเปิดเผยว่า ตนเองไม่ได้เป็นผู้จัดการดาริลยัง และก็ดูแลซาร่าแค่เรื่องงาน ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน เรื่องความรักของซาร่ามีคนคุยหลากหลาย พอไม่เปิดตนก็ไม่รู้ว่าคือใครยังไง แต่รู้ว่าดาริลยังมาจีบมาคุยกับเขา แต่ไม่รู้จริงจังขั้นไหน พอมีข่าวแต่งงานออกมามันเป็นเรื่องที่เขาแพลนด้วยกัน ตนก็ตกใจ แต่ไม่ได้ยุ่งเรื่องแต่งงานเขาเลย นอกจากนี้ยังเผยด้วยว่าตอนนี้ตนก็ไม่รู้ว่าซาร่าจะเอายังไง คือเขาก็บอกว่าเครียดมาก ส่วนลูกๆน้องแม็กซ์เวลล์ เขาก็คุยกับพ่อเขาปกติทางโทรศัพท์ และก็อยากพูดให้ทุกคนสบายใจว่า ตอนนี้ลูกๆของซาร่าอยู่กับตายาย